สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อืม จากตะกี้ที่โวยวายโวยวายนะครับเสียงดังเตือนสวัสดีบาวิซานมานะครับผม น้องก็มาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึง
Los animales.
ครับ
Los animales son seres vivos que nacen,
ก็ต้องเปิดการ์ตูน
crecen, mueren y poseen capacidad de reproducción.
กล่อมให้หมูอ้วน นอนอืม <laughs> อ่า เป็นกิจวัตรประจำวัน พอดีบาวิซานเดินมา เดินทางมาเที่ยวงานนะครับผม อ่า นี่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 อยู่ในนี้ เออนอนด้วยดี อืมบ่ายตัวครับหมู่อ่ะอืมวันนี้คืนนี้ใส่จุดสีชมพูหวานแววครับ แล้วก็นอนเบิง <laughs> ตัวซับ อืม
Los animales son los seres vivos más abundantes de la Tierra.
กล่อมกล่อมไม่รับกลุน
Los científicos estiman que existen cerca de diez millones de especies diferentes.
ตัวได้ปะนะอืมหมู อืมตัวได้ปะน้องเคยได้ยินไหมนะหัว เฮ้ย <laughs> ตานอนบ่ ฮะ <laughs> ควางงูควางงูควาง ไงได้โวยวายตะกี้เนี่ยมันไหนการ์ตูนรับเร็ว ฮะ รับ หมู อืม อืม อ่า ตัวได้ปะ ตัวได้ <laughs> อืม นอนดูการ์ตูนพายตัวตุ๊บอากาศหนาวหนาวมู่นะ บายนะป้านไหม อ้าวอยู่กับป๋อป้านอยู่แล้วนะอยู่กับแม่หมดสิ ขำถึงกับนอนนี่ อ่า อ่า อืม อืมอะไรวะ อะไรวะ อืม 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 อุ้ยปลาไหมเนาะ ปลาเหรอ อ่ะตัวอะไรวะ <laughs> บายใจนอนดูบายใจกัน เออ
Los animales precisan ser alimentados de plantas o de otros animales para sobrevivir.
เออ ตัวอะไรวะ อ่ะ
Muchos de ellos cazan sus propias presas.
อืม อ่า หืม <laughs> นอนดูมันก้นกับบายใจ <laughs> อ่า ตาปรีตาปลือปลือจะรับกับลือ แต่หูฟังอยู่ตลอดนะ <laughs> วันนี้การ์ตูนไม่ชอบครับผม วันนี้ชอบดูสารคดี อ่า <laughs> อืมอะไรวะ นกเหรอ ไม่มีดอกหาย ก็คุยกันข้างนอกนอนไปนอนด้วยดิเร็ว เอ้ยนั่งด้วยดิอ่ะเดี๋ยวเอ้ยนั่งด้วยดินะ อะไรวะอ่าอะไรวะ ข้างนอกน้องๆก็คุยกันไม่ได้เกี่ยวได้ข้างใน พอจ้าน่ะน้องจำไม่ได้เหรอ หืม จำได้ไหมเอานอนด้วยดิเร็วปล่อยออกไปข้างนอกเลยเร็ว เร็ว เสียงบาจานนั่นน่ะเร็ว น้องจำไม่ได้นอนด้วยดิเออนอนด้วยดิ เออ อืม อืม เอานอนด้วยดิ อืม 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 เอานอนนะนั่นเป็ดอะไร นะนี่เป็ดอะไร อ่า ไม่ยอมไหมเป็ดอะนะ คือแต่ได้มีเรานอนอยู่ด้วยได้แบบประมาณนี้เขาก็จะนอนฟังนอนดูไปเรื่อยจนหลับครับ นั่นแหละไปวุ่นวายตอนตีสองตีสามแล้วครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ากด อืม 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 <laughs> เสียงแม่ตูรู้ไหมเสียงตูรู้ไหม อ่ะเอาเสียงจาง ตะกี้เสียงนะ เสียงปีตูรู้ไหมตะกี้
Planeta sin excepción alguna está habitado por especies animales.
หืม ใจไหม ตาอันปิดแต่ว่าหูมันฟังอยู่ครับหู นะหูกลางอยู่ตลอด อืม อืม นั่น ยังไงกัน อืม บ่าวต้นนั่นนั่นบ่าวต้นไป บ่าวต้นไปด่านกานอนแต่เออ อู้ดีนักหน้านะก็ไปไหนมาไหน นอนด้วยดีนี่ แล้วก็รับได้แล้วก็ไปตุลาอื่นมั่ง นะอืมอืม อืม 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 วันนี้ชมสารคดีครับผมการ์ตูนไม่ไม่เอาวันนี้ การ์ตูนไม่จบ วันนี้ไม่เอาการ์ตูน ไม่รู้นะวันนี้การ์ตูนนะ <laughs> กลนแล้ว ตะกี้นี่โวยวายดูครับเดี๋ยวพอเปิดตัวซับไปดูครับรับกลนแล้วอืมแต่อู้ฟังกับอู้ดี ดูดู
Los animales con espina dorsal son vertebrados.
อู้ดีอู้ ดี
Los vertebrados están clasificados en cinco grupos: anfibios, aves, peces,
เอานั่นนอนนะเดี๋ยวพอออกไปอาบน้ำนะ
mamíferos y reptiles.
เอ้ย นะ นอนดูไปนะนอนดูตัวซับไปนะดูสารคดีไป <laughs> สบายใจ เดี๋ยวพอออกไปข้างนอกก่อนนะนอนดูเนี่ยนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เต้ย หนุ่มๆแต่แน่นอนจริง
เจ้าของบ้านไม่อยู่
มาทำไรกันเนี่ย
ตามสบายเลยนะตามสบายเลยนะ
<laughs> ตามสบายเลย
เจ้าของบ้านไม่อยู่พวกเราตามสบายเลย
ตามสบายเลยเรา
<laughs> ตามสบายเลยอุ้ยแต่ผมรอมาเที่ยวนี้รอรอ โอ้ยมาเที่ยวนี้รอ
ว่าไปอีก
นะ
ว่าไปอีกสนุก
<laughs>
พวกเราเต็มที่เลยเจ้าของบ้าน
มาจากทางไหนแล้วไปตรงไหนแล้วถึงมาถึงนี่ นะ
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นหนองคายอุดร แล้วก็มานี่
โอ้ แน่นอนกันจริงหนุ่มๆ
แล้วก็ บุรีรัมย์ก่อนเมื่อคืน แล้วก็มานี่
อ๋อไป
ไปทำงาน
พักบุรีรัมย์เมื่อคืน
อ๋อปิดจ็อบบุรีรัมย์แล้วก็มาต่อ
ไปทำงาน
ไปพัก
อ๋อ
ไม่ใช่ทำงานวันนี้
ทำอ๋อทำงานเสร็จก็มานี่อืมครับผม
เอาของมา
ก็น้องๆมาเที่ยวว่านะกลับบ้าน
เสียดายเลยวันที่สิบวันที่สิบสามเด่นยูหนองบัว
อืม
ไปเรียนอยู่หนองบัวนะ
ไปเข้าไป เข้าไปหนองบัว
ก็อยู่หลายวันเลยตั้งงั้นจันเต้ย
บอก
จนน้องมาเหรอ
ไม่เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
เอารีบไปไหนอ่ะ
ทำงานดิ
ทำงานมีด้วยติดงาน
อ๋อบอบอ
เดี๋ยวผมก็กลับไปทำงาน
ครับผม
เนี่ยไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำ
ไม่มีการไม่มีงานทำเหรอเขาบอก
แต่มีตังกินหมูกระทะ มันอย่างนี้นี่เอง <laughs> กำกำกันกับกับน้องๆอ่ะกับผมรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมน้องๆมาเลี้ยงหมูกระทะป้านางครับ หรือว่าเลี้ยงตัวเอง <laughs> จะกินทันไหมเนี่ย
นำนำจะสารสั่นมาเลยไป
<laughs> กับผมแล้วกินนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม